สวัสดีครับ วันนี้เรามากับเกม Little Nightmares II นะครับผม เราก็เริ่มเกมใหม่ได้เลยนะ เมื่อกี้ผมได้ลองเล่นแล้วล่ะ ก็คร่าวๆนะครับผม แต่ก็ไม่ได้อันนี้มากมาย ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ ไปไหนวะเนี่ย เราจะกำลังจะไปไหน ประตูเป็นรูปดวงตา ซาวน่ากลัวจัง โอ้ โอ้ ไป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  เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมได้หมวกมา ก็เลยลองใส่ดูแล้วก็มาอัดให้ทุกท่านดูนะครับผม ไปไปกันต่อ อึส เย่ อาชา อึส ดึงประตูขึ้น ได้แล้วไปเข้าไปเข้าไป เงียบๆนะลูก ค่อยไปนะครับ ลองโนดูโอ้ย หนูน้อยหมวกแดงเอารองเท้ามา ไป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  ไปรองเท้าหนูน้อยหมวกแดง ตึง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  เฮ้ยชา อ้าว ไปไม่ได้ โธ่เราก็นึกว่าไปได้อุตส่าห์หยิบมาด้วย เดี๋ยวต้องอย่าเหยียบอึ๊บ อึ๊ส ผมอยากจะลองปีนขึ้นไปข้างบนดูอะ ได้ไหม เราเห็นเชือกอะไรอะ ก็ปีนก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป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  ผลักผลักผลัก ดึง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  โยกซ้ายโยกขวาหน่อยดีมากดีมากดีมาก เดี๋ยวออกไปได้ออกขึ้นก่อน โอเค ไปไปไป ไปเร็ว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 วิ่ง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 อุ้ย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 เอ้ย เฮ้ย ซึบ ตึ๊ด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 มาแล้ว เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอ้าวล่วง โธ่ อึ๊บ อึ๊บ ไป หมุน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  เอ้ยอึชะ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  อึ๊บวิ่งกระโดดชึบ อึ๊บ ไปเร็วครับผม อันนี้เหรอ ผมจำได้ กระโดดลงฝั่งนี้ก่อน ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอ้ากระโดดลงไหมอะ โยกโยกออกมาก่อนเขาขึ้นไป ไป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  จึ๊บ เอ้ย ตกใจหมดไอกา เอ้ยกระโดดเข้าไป จะหยิบรองเท้ากระโดด เกือบแล้ว โอ้ เกือบ โดนจับ แน่ นั่นแน่ ดูดิ โอ้โหใครวางกับดักไว้ครับเนี่ย ต้องเป็นนายพรานแน่ๆเลย นี่มีกับดักวางอยู่ข้างหน้าไม้ไม้เออใช่ มา ต้องตึงเอาไม่ถึง ต้องตึง ไปครับไปครับ ไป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  หน้าทิ่มพื้นเลย มา แสดงว่าแถวนี้ต้องมีเยอะถึงมีไม้ให้เรา ไม่มี ไม่มีมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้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 โหโอ้โห โอ้ย มีเม็ดผลไม้ด้วยโยนอึด โอ้โหโอ้โห อึดอึดอึด เต็มไปหมดเลย อึดเอาอะไรวางทำไมอ่ะ รู้สึกใกล้ๆนี้น่าจะมีนะรู้สึกมันยังไม่หมดนะเนี่ย ลองดินี่ไงนี่ไงโอ้โห ไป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 ต่ออีหนู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลองโยนไปใหม่ลองโยนใหม่ใหม่อึดตรงนี้มีไหมไม่มีไม่มีขอดูขอเช็คดูก่อน กลัวเหลือเกิน นึก นั่นไง เกือบ ไปอึดตึ๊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 ดโอ้โห ฮึซึบเราก็ปีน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 โอ้โหเกือบโดนแล้วไปไปเร็ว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 ฮึบ ชาไป โอ้โหมันเก็บอะไรไว้นักหนาวะเนี่ย เอา ปีนดิ ไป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  วาย เขากินอะไรครับเนี่ยไม่เรียกผมเลย กินไม่ยอมล้างจงล้างจานเลยโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองเลยโอ้โห กินเลอะเทอะ กินได้ไง เสียงดังเสียงดังเบาๆหน่อยลูก ผลักประตูไป เฮ้ยผลักไปปลายดิ ไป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 ปิดประตูทำไมแล้ว ไปไปไป โอเค เข้าห้องนี้ นี่เจอนี่แล้ว ค้อน ค้อนฆ่าใครจะแตะ โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวถือค้อนต้องใหญ่ไป ไปไหนอะเอาไปไหน ไหน เออ สับนี่เหรอ โอ้โห คือ หนูไปทำอะไรเนี่ยนะลูก เออพี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วนักดับเพลิงเหมือนพี่มาช่วยแล้ว เออ หมวกนี้คุ้นๆ เหมือนในเรื่องเด็กในเรื่องอิด เป็นลูก เป็นน้องของพระเอกในภาคแรก ที่โดนแดกในท่อ เหลือแล้วเหลือไว้แต่หมวก ใช่ไหม ไอ้หนูเป็นไรลูกเอ้า ทำไมอ่ะ ไปไหน หนีไปไหนแล้ว อุตส่าห์มาช่วย รอด้วย ไปด้วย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 รอด้วยรอด้วยมาช่วยแท้ๆวิ่งหนีเฉยเลย แสดงว่ายังไม่ไว้วางใจเรา ไปเร็วไปเร็วเร็ว ไปเร็ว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  เราต้องหนีออกจากบ้านได้แล้ว เอ้ย อะไรครับเนี่ย ทำไมตาเป็นอย่างนั้นนะลูกโอ้โห มันคืออะไรครับเนี่ย ไป ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมาช่วย อ๋อให้ช่วยดึงโอเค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  อ๋อ กระโดดสองต่อใช่ไหมอึด โอเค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  อึด อึด นั่นแหละโอ้โห ช่วยกันลูก อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน เร็วๆๆๆเสียงมันมาแล้ว มันอยู่ทางซ้ายมือ เสียงมันเหมือนอยู่ทางซ้ายมือ เอ้าทำไงอ่ะ เฮ้ยเชี่ย อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วใจเย็นๆมาช่วยกันดันก่อนมาช่วยกันดันก่อน โอเคโอเคโอเคไปเร็วๆฉันดันคนเดียวไม่ไหว ไปแกไปเลยเร็วๆๆอ๋อไปเร็วขึ้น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  วาย โอ้โห คนโดน กุญแจเจอกุญแจแล้วนี่ไงกุญแจรออยู่นั่น เอาแล้ว เราต้องไข เดี๋ยว อ๋อโอเคครับผมมากครับ อึ๊บไป โอ้ยหัวสูง ค่อยๆไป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 โอ้คุณย่า คุณย่ามาทำอะไรตรงนี้ครับผม เอามานี่ ขอนะคือเอาแขนขาด โอ้คุณย่าโดนเย็บ ผมขอนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปเด้อ ไป เอา เคขอบคุณมากช่วยกันช่วยกันลูก อ๋อเดี๋ยว หนูต้องปั่น ถ้าหนูไม่ปั่นเราเฮียขึ้นไปไงอึสานั่นแน่ถูกต้องนะครับอึสชึบ อึ๊บโอเค ไปเร็วเดี๋ยวกุญแจแล้ว เก็บไว้ไป อึส เปิดอ๋อ โอเคกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น ขึ้นมา come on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  เอาไปไหนต่อไปไหนต่อ ลงข้างล่างเหรออ๋อประตูอยู่ข้างล่างนี่หว่าลืม ไปเร็วลงไปเร็วตามมาตามมาตามมา อึ๊บอึ๊บ นี่แหละทีเด็ด สวย เสียง เล่าอือเสียงเล่าอ้าง อันใดเล่า โอ้โห ดู ฝ่าพระบาทใหญ่เท่าตัวกูเลย เอาไงวะเนี่ยเดี๋ยวเช็คอินก่อน หาของ มีอะไรไหม ไป มันคงไม่มีอะไรมั้ง ค่อยๆไปช้าๆดันช่วยกันดันลูก สวย โอเค ฮึส ไปแล้วมาครับเฮ้ยเบาๆ เสียงอยู่ข้างๆเลยเบาๆสิ ใจเย็นนะ โอ้โห ทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห กำลังนั่งเย็บเนื้อสัตว์ ไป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 โอ้ยมันเห็นแล้วไปเร็วไปเร็วหนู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 วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 วิ่งหลบหลบหลบก่อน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 อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไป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 หลบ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 แล้วค่อยวิ่งโอ้ยโอ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้ยโอ้ยเหมือนกูไม่รอมึงเลยนะเนี่ย ไปเร็วเร็ว หลบใต้นี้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  นิ่งไว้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 อย่าตดอย่าตด เดี๋ยวมันได้กิน เอาไงเอาไง เอาไงเอ็งเอาไง หาเจอไหม เอ็งจะไปไหน ไอ้นี่ก็รีบเหลือเกินใจเย็นๆสิลูก โอเคโอเคจับมือไว้จับมือกันไว้ จับมือกันไว้แล้วตายด้วยกัน ว้ายอีกา โอ้ย เรียบร้อยอีกาทำพิษ โอเครีใหม่โอ้ ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะ ใจเย็น เงียบไว้เงียบไว้ หัวใจเต้น พี่หัวใจเต้นมากเลย มาช่วยหนูเนี่ย เฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว อู้ เอาไงเอ้ยไฟส่องไปเลยไปไฟส่องหนูไปไฟส่องไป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  โอ้ยมันยิงลงมาอีกไปเร็ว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 ครับไปเร็วครับไปเร็วครับพี่ครับ ไปเร็วครับ เร็วเร็วยื้อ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  สวัสดีไปเร็ว ขอพักหายใจหายคอแป๊บนึงไป ลากไม้ รอดแล้วรอดแล้วเย่เย่ เย่ ไป อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ ดึง ดึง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  โอ้กระโดดนี่เอง เอา ทิ้ง ทิ้งข่อยไปเลยอ๋อกด Q อ๋อเรียก เฮ้ย เอออย่างนี้ดิ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคไม่ต้องเรียกมากเฮ้ยเชี่ย จิ๊บโอ้ย ขึ้นดึงผมขึ้นไปด้วย โอ้ย ไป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  อะไรอ่ะ อิสะอ๋อ ทึบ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  อิสะโอ้ อิสะ นี่โยกโยก โยก โยก อุ้ย สงสัยโอ้มันจับเด็กไว้เยอะ เองโชคดีแล้วที่เองเจอพี่ พี่มาช่วยเองไป อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งอย่าหยุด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 ลูกอย่าหยุดอย่าหยุดเดี๋ยวกูหยุดก่อน มายิงก่อนเออขึ้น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 สิขึ้นสิไอ้วิ่งขึ้นเร็ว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 โอ้ยโดนเต็มเต็มเลย โอ้โหตายคาเที่ยง นั่งเศร้า เอาไหม ไม่ต้องเศร้าไป ไป โอ้ยยิงไม่ได้เกรงใจเลย สับแล้วมันสับแล้วมัน ไปเร็วไปเร็วไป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  อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออโอ้ยมันยิงทัดทะลุเลย ไปไปไป เกือบตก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 เออกูเกือบล่วงล่วงกูล่วงกูล่วงเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้ ยทำไมทำกับกูอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนขา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาต่อเร็วโอ้โหดึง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  ไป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 โอ้โหยิงเป็นรูเลย โอ้ยมันยิงเบิ้ลด้วยคราวนี้โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปไปขึ้นไปสิไปเร็วโอ้ยสไลด์สไลด์โอ้ยตกน้ำ เข้าไปหลบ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 โอ้โห ดำน้ำก่อนเดือบ เดือบ ว้าย โอ้ยน้ำเน่าด้วยแมงวันเต็มหน้าจอกูเลย อุ๊ย ดำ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 เดี๋ยวมันเห็น ไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมันตามล้างตามเช็ดตามเช็ดจริงๆเลย เวอแบบ อยู่นี่ก่อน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 จะผลักกูทำไมเล่าจะผลักกูทำไม กูก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ หมอบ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 ซี่หมอบหมอบซี่หมอบ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กินน้ำไปหลายอึกแล้ว ขมคอหมดแล้วเนี่ย ไปไหนยังไงต่อสุดรอ อ๋อพัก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  เอาโอ้ เร็ววิ่งเร็วไปหน่อยโทษทีครับพวก รู้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขึ้นไปไม่ได้โอ้โหโอ้ล่วงอีกแล้ว เดี๋ยว เอาพักพักพักช่วยพักช่วยพัก ล่วงแล้ว โอ้ยกระโดดลงน้ำเลยลงน้ำด่วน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  ด่วนด่วนด่วนอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าออกไป อ๋อมัน save อ่ะ แบบ อุ้ยน้ำอร่อยมากเลย เฮ้ยอยู่เฉยก่อนเฮ้ยเฮ้ย ไปกันต่อ โอเค ไป สลอไปเร็ว ไอ้กานี่รอบที่แล้วก็เอาลง กูล่วงไปแล้วรอบนึงนะเนี่ย เอ้า ทำไรอะรออะไรอยู่อะ ไปเร็ว เอ้า ไม่ไปเหรอ กูทิ้งนะ บอกกูทิ้งไม่ได้หรอก เอ้าเนี่ยขึ้นไปขึ้นดิ ตามมาดิที่แรกก็ ใจก็บอกว่าจะทิ้ง แต่ทิ้งไม่ลง ช่วยกันช่วยถึงที่สุด ไอ้กาดำอีกแล้ว เตรียมตัววิ่ง ไอ้กาเสียงหลง ไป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 หลบที่ก่อน โอ้ยเข้าบ้าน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 บ้าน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 ช่วยคุณได้บ้านช่วยคุณได้ บ้านช่วยคุณได้ปิดประตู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 ล็อกก่อน เดี๋ยวหาทางออกหาทางออกก่อน เอ้าปืนร่วง อะไรอะปืนร่วงเฮ้ยมันจะเข้ามาแล้วทำไงอะ โอเคโอเคยิงจับปืนทำไรทำไร ทำไร โอ้ย มันตายไหมนะ เดี๋ยวขอดูศพก่อน จะเออี ไปเถอะ <laughs> ไม่เอาไปดีกว่า อึส โอเคโอเค ว่าน่าจะไม่เหลือนะโดนลูกซองคู่ไปซะอย่างนั้น Let's go กลับบ้านแล้วเย้เย้ได้กลับบ้านแล้วได้กลับบ้านแล้ว โอเค ไปไปช่วยกันผลักช่วยกันผลักโอ้ยหนูช่วยกันผลักครับลูก ไป โอเค เราได้กลับบ้านแล้วจริงหรือไม่?